น้ำซุปราดเว้ยเออนี่อ่า ปึ๊บเรียบร้อย กระเทียมเจียวเว้ยใส่ลงไป หมับก็ให้ สวัสดีครับ ผมลุงเทียนพาเลาะนะครับวันนี้ลุงก็มานี่นี่เห็นเขาฮิตกันจังเลยเว้ยเองเองดูตามในโซเชียลต่างๆนะ ที่เขาทำอะไรนะก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ทั้งตัวเออนี่ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ทั้งตัวเออวันนี้ลุงกำลังเลยอยากจะลองทำมั่ง เออเห็นเขาฮิตกันจังลองมั่งเว้ยนี่นี่นี่โครงไก่ลุงซื้อมาสองตัวนะเว้ยสองตัวนี้ก็สามสิบกว่าบาทเองนะเว้ยที่เขาทำขาย ที่เขาทำขายที่อ่างทองบ้านลุงนะนี่เขาขายขายแบบก๋วยเตี๋ยวต้มไก่โครงไก่เนี่ยตัวหนึ่งห้าสิบบาทแล้วก็แถมเส้นเออแถมเส้นแถมผักแล้วก็เครื่องปรุงมีปกติเออเหมือนขายโครงไก่แต่ว่า เขาไปซื้อจำนวนมากตัวตัวประมาณสิบกว่าบาทรวมนี่ก็ประมาณสัก สามสิบ รวมไปเสร็จทั้งทั้งหมดองค์ประกอบแล้วก็ประมาณสักสามสิบกว่าบาท แล้วก็มาเขาขายหกสิบบาทเขาก็ได้ครึ่งเลยเว้ยเออร้อยชามก็ได้สามพันนะเว้ยเออดูดิเออทำง่ายๆดินี่นี่โครงไก่นี่ เออเครื่องปรุงก็มีนี่นี่นี่ที่ลุงอยากจะทำที่ลุงทำก็ ในความคิดของคนทั่วไปเราก็คือทำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีนี่ไงนะ ถุงละสิบบาทเว้ยไปซื้อมาจากร้านค้าเว้ยแล้วก็มีรากผักชีอันนี้เกลือเว้ยแล้วก็นี่นี่ นี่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  นี่น้ำตาลกรวดเว้ยน้ำตาลกรวดถ้าเองไปที่ตลาดนะเว้ย เองไปบอกเขาอะก็จะมันจะมีขายเลยแต่ว่าตามร้าน แต่ถ้าเป็นร้านโชห่วยตามบ้านในร้านค้าในซอยบ้านเองเขาจะไม่ค่อยมีเขาเขาจะไม่ค่อยนิยมมาขายเขาจะขายพวกน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างนี้ไงอันนี้น้ำตาลกรวดเองไปตลาดก็บอกก็ได้ แล้วก็นี่นี่นี่เส้นเส้นเส้นนี่วันนี้ลุงเลือกเส้นใหญ่ลุงไปซื้อมานี่มัดเท่านี้เนี่ยเว้ยเองรู้ว่าเท่าไหร่นี่สามสิบบาทเว้ยเส้นใหญ่เออเนี่ยเดี๋ยวดู นี่นี่ไง แกะให้ดูเลย นี่ นี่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 เป็นเส้นใหญ่เว้ยเส้นใหญ่เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาจัดเอาใหม่ แล้วก็นี่ ถั่วงอกเว้ยถั่วงอกนี่ซื้อมาสิบบาทเว้ยเออทำกินเองเว้ยแต่เกิดเองทำขายเองก็ไปซื้อเยอะๆเอาเออ นี่ผักบุ้งลูกก็ชอบ ถ้าเป็น feel ของก๋วยเตี๋ยวไก่ทั่วไปเขาก็จะใส่เนี่ยขออภัยขออภัย เออเอาออกไปก่อน ซีอิ๊วดำเออเห็นไหมเออก็เป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่ทั่วไปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอะไรต่ออะไรทั่วไปนี่เนี่ยก็ทำนี้แต่ถ้าเกิดเองเปลี่ยน feel ด้วยอยากจะได้ feel แบบ เย็นตาโฟก็ได้นะเว้ยเองก็ไปเนี่ยเนี่ยตอนที่เองไปซื้อไปที่ตลาดเนี่ยไปที่ตลาดเนี่ยเองก็ไปซื้อเนี่ยเนี่ยไปสั่งน้ำตาลกรวดเนี่ยร้านเดียวกันเลยมันต้องอยู่มันต้องอยู่ด้วยกัน คือคือเขาก็จะมีน้ำตาลกรวดขายแล้วก็จะมี ไอ้ซอสเย็นตาโฟ ขายเหมือนกันแต่เกิดว่าเองบอกว่าทำเองไม่ได้เหรอลุงทำได้แต่ถ้าให้ลุงคิดนะหักลบกบหนี้นะนะทำเองไปซื้อเขาถูกกว่าแล้วเองมาปรับ แต่งรสชาตินิดหน่อยก็ได้นะไอ้น้ำจิ้มเย็นตาโฟไปพูดไปเยอะเลย อย่างแรกเลยเราไป ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวก่อนนี่ใส่ไอ้นี่ เดี๋ยวเราเทลงไปเลยนี่ โรมคราวเดียวเลย นี่มี ชุดเครื่องก๋วยเตี๋ยวน้ำตาลกรวดเกลือรากผักชีอันนี้ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีไปเรื่อยเว้ยใส่รากไปด้วยเว้ยหอมดี อันนี้ลุงตั้งน้ำรอไว้แล้วก็เดือดเลยก็นี่นี่นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงที่ลุงว่านี่ไว้เทลงไปเลยโครม เสร็จแล้วก็นี่ไก่ไก่เออเราเทไปเนื่องจากเราจะกินแบบ อารมณ์ feel ก๋วยเตี๋ยวไก่โครงไก่ทั้งตัวใส่ไปเลยทั้งตัว ไปตุ๋นไป เนื่องเรา ลุงอยากจะใช้แบบ feel แบบก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ใส่นี่เออนี่ ซีซีอิ๊วดำใส่ลงไปพอประมาณด้วยเออใส่ไปแค่นี้พอ นี่ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันแล้วก็ตุ๋นไป ตุ๋นไปสัก ตามที่เองเลยพอให้ไก่เปื่อยหนูแต่ว่าเองต้องต้องระวังนะถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบสไตล์นี้นะก็คือยังไม่ให้ไก่จนเละเกินไปนะแบบ ตุ๋นไปสัก สี่สิบนาทีชั่วโมงนึงก็ได้เออชั่วโมงนึงอะ ตุ๋นไฟอ่อนนะไฟอ่อนๆไม่ได้แบบไฟแรงด้วยไปเรื่อยๆ ไปปิดฝาเดี๋ยวค่อยปรุงที่หลังว่า ตอนนี้เราต้องการไก่ให้สุกแล้วว่าให้น้ำซุปมีรสชาติหน่อย ตุ๋นไป อันนี้ลุงต้มมาประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเราก็นี่นี่ ซุปผงเว้ยเออจริงนี่ ลุง ใส่ซุปผงไว้สองก้อน แต่แล้วก็ ลองลองลองชิมก่อนเว้ยลองชิมก่อน ข้อดีของการทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนะเว้ยมันขึ้นอยู่รสชาติอยู่กับอยู่ที่เราไงตัวตัวตัวน้ำซุป เออเสร็จแล้วก็นี่ น้ำตาลกรวดใส่ลงไปอีกแง่งหนึ่งเว้ยเออตุ๊บแล้วก็นี่เฮ้ย ซีอิ๊วขาวเว้ยใส่ลงประมาณครึ่งถ้วยใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ตุ๋นตุ๋นต่อไป เออเห็นไหม อันนี้ เองก็จุง ชิมรสชาติอ่ะเออชิมรสชาติตามที่ ต้องการเลยนี่แบบออกกลมกล่อมออกแบบ เค็มเค็มหวานหวานอะไรเงี้ย ตามสูตรของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะเออ เรียบร้อยตุ๋นเว้ยปรุงรส ได้ที่แล้วเราก็เออตุ๋นเสร็จเรียบร้อยน้ำซุปเว้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเราไปกินกัน นี่ดูเนี่ยโครงไก่ เออนี่ทั้งตัวเลยเว้ยวันนี้เอาตักยาก นี่ อยากลองเห็นฮิตจังเลย นี่เว้ยกระชอนเว้ยบ้านนอกบ้านนอกเออเอาเส้นลงไปลวกเออลวก เอ้ยเราเป็นโฮมกุ๊กเว้ยอาจจะอุปกรณ์ไม่ครบ เออเนี่ยลวก เสร็จแล้วก็นี่ ออกมาให้สะเด็ดน้ำ นี่ ใส่ลงไป นี่เต้นเว้ยทำกินเองเว้ยกระหน่ำ เสร็จแล้วก็นี่ผักถั่วงอกเว้ยโยนลงไป ลม เออ แล้วก็นี่ของกรอบๆนี่สะเด็ดน้ำ ใส่ลงไป นี่ อ่าเรียบร้อย ผักบุ้งนิดหน่อยเว้ยให้มีสีสันเว้ย เมื่อเรียบร้อยแล้วเว้ยเราก็เอาพระเอกของเราขึ้นก่อนสิวะเออโครงไก่ นี่ ว้าบ เดี๋ยวนะใจเย็นนี่เป็นไง เล่นเป็นตัวเลยเฮ้ยเออ แล้วก็นี่ น้ำซุปเว้ยราด น้ำซุปราดเว้ยเออนี่อ่า ปึ๊บเรียบร้อย กระเทียมเจียวเว้ยใส่ลงไป หมับก็ให้ เฮ้ยต้นหอมผักชีเว้ยโรยลงไป นี่เพื่อความสวยงาม พริกไทยเว้ย ปรับก็ให้ ตามชอบ เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเว้ยนี่ไก่ทั้งตัวเลยเว้ยนี่แต่เป็นโครงไก่นะเว้ยนี่อ่ะเดี๋ยวใจเย็นไว้ นี่เป็นไง มันเปื่อยนะเว้ยนี่เป็นไง เออเสร็จแล้วก็เรื่องปรุงเองก็ปรุงเนี่ยตามชอบนี่มีน้ำส้มพริกน้ำปลา น้ำปลายังไม่ได้มาวางแต่ว่ามีน้ำตาลเออแล้วเองก็ปรุงตามชอบเองเลยนี่เออเป็นไง ทีนี้ก็ คิดว่าเป็นไอเดียดีๆนะเว้ยเวลาเองเนี่ยแบบเบื่อๆเออซื้อโครงไก่โครงหนึ่งหรือสองโครงถ้าเกิดว่าอยู่สองคนกับแฟนก็กินได้แค่โครงเดียวก็เหลือเฟือ บานแบกกินหมดวะเนี่ยคนเดียว โอ้โห ใครคนคิด เมนูนี้วะที่มาทำขายโอ้โหทุกคนกินได้จุกเลยนะจุกเลยนะเว้ยเออนี่เป็นไง คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วยผม Uncle Tian Palao ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ